ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่โลกของแก้วโป่งข่ามไทยควอทซ์รายการที่มีแต่แก้วโป่งข่ามล้วนๆ EP นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่รายการเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยนั่นก็คือเรื่องของแก้วโป่งข่ามมาถึงคิวของแก้วตำรับที่ 21 ตามตำราวชิรเป๊กแก้วโป่งข่าม ก็คือแก้วหมอกมุงเมือง แก้วหมอกมุงเมืองเนี่ยต้องเป็นแก้วน้ำใส แล้วก็มีลายเมฆอยู่ข้างใน ดูเหมือนมีเมฆหรือมีหมอกปกคลุมอยู่ โดยที่ต้องไม่ใช่ moonstone หรือว่าไม่ใช่อัญมณีมุกดาหาร แต่เป็นประเภทของแก้วควอทซ์แก้วโป่งข่าม ที่มีลักษณะภายในคล้ายหมอกควัน เหมือนสายหมอกในยามเช้า ไม่ใช่แก้วน้ำตันที่ฝ้ามืดมัว ตามที่บางท่านเข้าใจผิด ผิวรอบนอกของแก้วหมอกมุงเมืองเนี่ยจะต้องใสสะอาดคล้ายกับขวดแก้วที่ถูกพ่นควันลงไป แม้ภายในจะมองเห็นควัน แต่ก็จะแลเห็นความใสของขวดแก้วด้วย จุดนี้เป็นหลักสำคัญในการพิจารณาแยกแยะระหว่างแก้วหมอกมุงเมืองกับแก้วน้ำตัน เพราะถ้าตันแก้วน้ำทึบแสงก็จะไม่เห็นหมอกถูกต้องนะครับ ลักษณะที่ดีที่สุดตามที่ตำราระบุไว้ก็คือ แก้วหมอกมุงเมืองที่มีบางส่วน เป็นสีออกเหลืองน้ำผึ้งคือเป็นน้ำผึ้งหมอก เป็นหมอกเหลืองๆใสๆหายากพอสมควรทีเดียว ในสมัยโบราณชาวล้านนาต่างยอมรับและเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ของแก้วหมอกมุงเมืองมานานกว่า 300 ปีแล้ว โดยมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยืนยันชัดเจนว่าในปีพุทธศักราช 2500 ได้เกิดฟ้าผ่ายอดพระธาตุเจดีย์วัดพระธาตุลำปางหลวง จนทำให้ยอดพระเจดีย์หักเอียงในทางวัด ได้พบกับแก้วอัญมณีมีค่าตกอยู่บริเวณฐานเจดีย์ โดยแก้วอัญมณีที่มีค่าที่ตกลงมานั้น มีชื่อเรียกว่าแก้วหมอกมุงเมือง ลักษณะเป็นแก้วเม็ดโตบรรจุอยู่บนยอดสุดของพระเจดีย์สันนิษฐานกันว่าแก้วหมอกมุงเมืองดังกล่าว น่าจะถูกบรรจุไว้ที่ยอดพระเจดีย์เป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 300 ปีมาแล้ว นอกจากนี้ด้วยความเชื่อศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของแก้วหมอกมุงเมือง ชาวล้านนาบางท่านถึงกับนำเอาชื่อของแก้วมาตั้งเป็นชื่อตระกูล หรือชื่อนามสกุลกันทีเดียว ความเชื่อนั้นเชื่อกันแต่โบราณว่าแก้วหมอกมุงเมืองนั้นมีพลังอำนาจอันโดดเด่น ในด้านของการคุ้มครองป้องกันภัย สูงเป็นแก้วคู่บ้านคู่เมืองซึ่งเจ้าเมืองและคณะปุโรหิต ที่มีความรู้แตกฉานในด้านไสยศาสตร์คาถาอาคม ใช้ประกอบพิธีกำบังเมืองจากข้าศึกศัตรู และยังใช้เป็นแก้วทำนายเหตุการณ์ต่างๆสำคัญสำคัญเหมาะมากกับหมอดูโหราศาสตร์ หรือผู้ที่ใช้พลังจิต แก้วพยากรณ์ของยิปซีพยากรณ์ก็เป็นแก้วประเภทนี้ สามารถใช้ดูเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ เป็นแก้วที่ปกป้องคุ้มครองผู้ใช้พลังจิต คือเมื่อท่านกำลังอ่านมองเหตุการณ์ในอนาคต นั่นคือเรื่องที่ไม่เป็นปกติแห่งกาลเวลา ท่านกำลังฝืนกฎธรรมชาติ จะต้องมีสิ่งที่ไม่ปกติตามติดตัวท่านกลับมาแน่นอน แก้วหมอกมุงเมืองจะช่วยกำบังไม่ให้สิ่งร้ายๆนั้น เห็นท่านซ่อนเร้นกายในสายหมอก เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้พลังจิต สำหรับท่านใดที่ต้องการให้เหตุการณ์ต่างๆผ่านพ้นไปได้ โดยที่เหตุการณ์นั้นจะยังไม่เกิดขึ้น คือไม่อยากจะติดทหารเกณฑ์เลย แต่ว่าต้องไปจับใบดำใบแดง ก็ใช้แก้วหมอกมุงเมือง นี่แหละครับ พกติดตัวไป ไปจับใบดำใบแดง ตรงงานกันทีเดียว หรือถ้าท่านไม่ต้องการให้ถูกเลือกไปทำงานในสถานที่เสี่ยงภัย เช่นเขาอาจจะมีจับสลาก เลือกพนักงานหรือเลือกเจ้าหน้าที่บางส่วนไปทำงานพิเศษพิเศษ เช่น อาจจะไปประจำการที่ชายแดนภาคใต้ หรือไปทำงานเสี่ยงภัย ท่านสามารถพกพาแก้วหมอกมุงเมืองไปทำการคัดเลือก หรือใช้แก้วหมอกมุงเมือง พกติดตัวไว้ ความเชื่อเชื่อว่าสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ต้องเป็นแก้วโป่งขามแท้ของเถินเท่านั้นนะครับ แก้วที่อื่นรายการลองแล้ว ไม่เห็นจะได้ผลอะไร ข้อดีอีกประการที่ให้ความชุ่มชื่น ชุ่มเย็น เย็นฉ่ำก็คือเมื่อความปลอดภัยในการลงชีวิต ไม่มีศัตรูมองเห็นท่านก็ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตราย ชีวิตที่ดีๆ ในทุกวัน ยิ่งจะได้แก้วหมอกที่มีการสหชาติหรืออารมาประสิทธิ์จะเป็นมงคลยิ่ง หมอกมุงเมืองถ้ามีขึ้นในแก้วสีอื่นที่เป็นน้ำใส สามารถให้พลังมงคลที่สูงขึ้นไปอีก แต่ก็หายากมาก ถือเป็นแก้วอีกชนิดหนึ่งที่ทุกท่านควรมี ติดตัวไว้ติดบ้านไว้เพื่อให้ชีวิตร่มเย็นร่มรื่น โดยผลทางจิตใจเมื่อได้รับแก้วแล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกได้และเห็นได้ชัดเจนมาก เข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งขามแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขาม รายการที่จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ